ครับผมสวัสดีครับคุณม่อน
ตลาดหุ้นทั้งโลกตกครึมเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ก็อย่างที่บอกไงว่าตอนที่เข้าสายตอน FM อ่ะบอกแล้วว่า
ค่ะ
ตอนเช้ามันขึ้นใช่ไหมก็รีบเทขายซะ
อืม อืมอืม
เพราะบ่ายมันร่วง
อืม
ก็มันจะร่วง ทั้งอาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ อืม
แล้วจะไปจับอีกทีน่าจะเป็นวันอังคาร
อ๋อค่ะดาวจะขยับแล้วใช่ไหมคะ
จะขยับขึ้นอีกทีเป็นวันอังคารแต่จันทร์วันจันทร์หน้าก็น่าจะเห็นภาพอะไรบางอย่างละ
อืม อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวในช่วงนี้มันก็ทิศดวงดาวมันก็ทิศทางเนี่ยมันเดินตำแหน่งขาลง
ค่ะ
อยู่ก็อีกประมาณสัก
โอ้
อาทิตย์หน้าน่าจะดูดีแล้วล่ะ
อืมอืมค่ะ อืม
แต่ตัวที่จับไว้อยู่เนี่ยก็คือยังจับได้อยู่ยังอย่าไปตกใจมากเพราะว่า อีกช่วงอาทิตย์หน้าก็กลุ่มเดิมมันก็ขยับขึ้น
ค่ะกลุ่มที่เคยขึ้นมันก็ขึ้นกลุ่มที่ลงมันก็จะขึ้นเหรอ
มันจะขึ้นพร้อมเพรียงกันอ่ะ
ค่ะขึ้นพร้อมเพรียงอ่ะ
พร้อมเพรียง
ค่ะ อาจารย์ว่าไปอืม ค่ะ แล้วยังไงนักลงทุนเองต้องทำยังไงฮะไปเข้าวัดหรือไปอะไรที่ไหนกัน
อ๋อไม่ต้องเข้าวัดหรอก
แล้วให้ไปไหนกันน่ะตอนนี้ทำใจยังไงฮะอาจารย์
ไม่ต้องทำอะไรมากก็นิ่งๆเฉยๆ
อืม อืม
รอดู
ค่ะ
รอดูตลาดดูความเคลื่อนไหวเป็นยังไง
อืมอืมแต่ก็
ก็ถ้าไม่หวั่นไหวอะไรมากอะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าขยับเล่นต่อ
อ๋อค่ะค่ะก็รอให้มันลง
มัน ผมว่าน่าจะ เช้าขึ้นเย็นลงอย่างนี้ก็ ต้อง ก็ต้องลงทุนช่วงวันนี้ถ้าว่าวันนี้รู้ว่าลงทุนวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันขึ้น
ขาย
ขายเลยแล้วก็ บ่ายก็จะลงก็รีบชิงขายก่อน
เออทำ
เพราะว่าอย่างนั้นวันต่อวันเพราะว่าถ้าเล่นรอถือยาวๆเนี่ย ถ้าคนสายป่านไม่ยาวเนี่ย เหนื่อย
ขาดใจ
ใช่ขาดใจเลย
อืมอืมถ้าใครมีสายป่านเงินเย็นก็รอไว้ไปเรื่อยๆได้
ไปเรื่อยๆได้เพราะว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมันก็ขยับตัวขึ้นต่ออีก
อืมอืมค่ะ
เพราะมันใกล้วงรอบของที่ผม จะมาถึงแล้วเพราะว่าผมมาวันที่17ก็วงรอบก็ใกล้มาทุกทีทุกทีละ
อืม อืมอืมได้ละมาให้ครบวงกันแล้วกันนะอาจารย์นะ
ฮะ ใช่ใช่
<laughs> ได้ได้ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะค่ะ